สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มาก่อนเที่ยงครับพี่น้องนะครับ ปูนัดไว้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้องมาก่อนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อกลับมาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้ นะครับ ปูว่ามีเลขธูปนะครับท่านผู้ชมครับ ปู่จอมปลวกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปูว่าให้มาหาก่อนเที่ยง นะครับท่านท่านผู้ชมครับเขาไปหาปูน้ำกัน เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชมครับ ไปฟังน้ำกันนะครับเนาะปู่จะเน้นให้ชุดไหนครับงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งนะครับปูเน้นคักวิ่งศูนย์นะพี่น้อง ครับงวดก่อนนะครับเนาะศูนย์เก้านะครับเนาะเลขปูเข่าตลอดพี่น้องนะครับเนาะครับไปฟังไปชมน้ำกันนะครับผม มาก่อนเที่ยงคือเก่าพี่น้องครับมาด่วนๆนะครับมาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้นะครับท่านผู้ชม ครับผม กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญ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 
ครับ
สาธุค่ะ
เฮงเฮง
มาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้ มาก่อนเที่ยงคือเก่าปู
เล่นกับตัวเก่านี่แหละ
ตัวเก่าอยู่มาปู
แม่น
เห็นปูทรงไอ้ เลขทูบปะปู
แม่น
เลขทูบ
เลข เลขเลขธูปมัน เลขธูปมัน
เลขทูบเขียนเส้นนี้ก็ได้ปู อ่าเนาะ
อันนี้นะ
ครับผม
เลขธูปมัน นี่ได้มันดีแถวจริงเนาะ
ครับผม
เอาตามแถวมันละ
ตามแถวได้ปู
หก ศูนย์
แปด
แปดจังสี่
โอ
อืม
้
เลขธูป
เขียนในนี้ปูเลขทูบครับผม
เพราะว่าอันเมื่อนั้นทำวัดแล้วก็ทำพิธีจุดเบิ่งกันนะนะ
ครับ ครับปู
จุดเบิ่ง แต่ก็ไม่นี่หนีเด้
ครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดก็อยู่ในชุดตารางของปูเนาะปูเนาะ
อ่าแม่น
ครับผม อืม เอาให้ปูเน้นให้นะพี่น้องเนาะนี่ชุดที่ปู ให้ไว้เนาะครับท่านผู้ชม
เล่นกันยังตัวนี้คือเก่าอยู่นั่นล่ะ
ครับเจ็ดแปดบ่ปู
ยังยังซุ่มนี่เออนี่ยังตัวหนึ่งคือเก่านี่น่ะ
อืม ครับ
นี่เก้าศูนย์สามนี่น่ะสามศูนย์เก้านี่น่ะเนี่ยคือเก่า
ครับผม อืม ยังเน้นอยู่ในชุดนี้อันนี้เป็นชุดปูในสูตรปูได้อพี่น้องเด้อ
นั่นน่ะ
เด่นแปดชนกันเนาะปูเนาะ
แม่น
แปดชนกันเก้าชนกันปูก็เลยให้
แต่ว่าผมมาจับเก่าเก่า
ครับ ครับ
แต่มันเคลื่อนเนี่ยฝันอยู่
ฝันไว้จังไดปู
ฝันได้ปลาขาว
ฝันในปลาขาว
แม่น
อืม
ปลาขาว
ครับ
อยู่ถุงหนึ่ง
ครับ
มันเป็นหยังบ่เนี่ยแปลแปลเป็นหยังตีเป็นหยัง
ปลาเป็นแปดหรือเจ็ดปู
ทั้งสองตัวทั้งสองทั้งเจ็ดทั้งแปดแหละปลาขาวเนาะ
ทั้งเจ็ดทั้งแปดปะปู
ค่ะ
แม่นปลาขาวเนาะ
อืม
ปลาขาวมันมีเจ็ดเนาะค่ะ
เออมันก็มันก็มันก็ปลาพอมันก็แปดก็เจ็ดแปดก็เก้า
ครับ
เตี๋ยเขาจะกลัวจะของเตี๋ย
เออเตะใส่เตะใส่ตัวเน้นนี่นะปู
เออ
เอานี่ท่านผู้ชม ชุดที่ปูนี่เป็นสูตรปูได้อพี่น้องเด้อเลขในตารางปูมีชนแปดนะครับเนาะมีชนเก้านะครับสองตัวปูให้มีเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าสามสองเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดกับเก้า ฝันเห็นป่าบ่ปูจะบ่เจ็ดเก้าบ่ปู
แม่น ร่างกอดข้อกันเด้อนี่ก็ได้
ครับผม
มาได้คือกันเด้
อ่าอันนี้ชุดสามตัวนะพี่น้องเนาะชุดสามตัว ครับปูให้ชุดสามตัวมีเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าเก้าศูนย์แปดเจ็ดแปดศูนย์เก้าสามไอ้เลขแปดเก้าเลขยังกับปูที่ปูบอกไว้เมื่อนั้น
นะ ก็นี่ได้จากนี่เด้
อ๋อเลขนี้นี่ตาราง
นี่แม่นนี่แน่นคือเก่า
ครับ เลขทูบพี่น้อง เลขทูบหกศูนย์แปด ศูนย์แปดก็อยู่ใน ในชุดนี้เนาะปูเนาะ
อันนี้ร่องร่องร่องซื้อดอก
ครับ
ถ้า
อืม
ระวังได้ครับมันกอดข้อกันนี่นะ
เจ็ดกับเก้าเนี่ยบ่ปู
แม่น
ครับผม
ขามันกอดข้อกัน
อืม
มันอยู่ในตัวคือเก่าแต่ว่ามันยุ่มกันเก่ามันเล็กมันเล็กวิ่งอะนะ
ครับ ครับปู อ่า เจ็ดเก้า
นี่ครับมันกอดข้อกัน
นะครับเนาะ
มานำกันเด้
ตัวร่องไว้ให้ปูว่ารองไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปู
นี่เจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยถือว่า
เน้นเน้นขึ้นเน้นนี่เลยบ่ปู เจ็ดแปด
มัก
เก้าสามนี่บ่ปู
มักอืมมัก
อืม
อืมค่ะ
ครับตัวที่ปูเน้นคักๆเด้อพี่น้องเด้อชุดสองตัวมีเจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าสามสองเจ็ด อันนี้ตัวร่องซื้อแปดเก้าเจ็ดเก้านี่ก็ปูจับใส่เลขวิ่ง
แต่มันกอดข้อกัน
วิ่งเจ็ดกับเก้ามาด้วยกันได้แต่ว่านี่ปูมันมักคักพี่น้องเน้นคัก
มัก
นี่ครับสามตัวคือแปดเจ็ดแปดสองตัวคือเจ็ดแปดแปดเจ็ด อืม นะครับพี่น้อง
มัก มักมักมักสามหางอ่ะ
ครับ
ตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้
อืมเจ็ดแปด
เรียงกันนั่นน่ะ
เก้าเก้า
เก้าเก้าเก้ากับเก้าสามอ่ะ
เก้าสาม ถูกแล้วมาปูได้เนี่ย <laughs> ถูกแล้วพี่น้องปูว่าเอาท่านผู้ชมให้มาตัวนี้ซาปูนี่ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
มันก็ไปได้หมดนะเนาะ
อ่าเลขทูบหกศูนย์แปดได้พี่น้องได้ตัดเอาแปดศูนย์
หกศูนย์แปดอันนี้ถูก
อืม
ถ้ามันก็สวดมนต์สวดมนต์กันหน้ากันเนาะ
ครับ ก็เลขจุดบ่ปู
จุดก็ชอบจุดบ่ได้เบิ่งดอกจุดมันก็ทำวัดสวดมนต์ไปเรื่อยมัน
ครับผม อืม
ถ้าบัดยังมาเบิ่ง
ครับ
จังทายไป
ครับผม เจ็ดเก้านี่ปูเขียนกันไว้ให้พี่น้องเลขวิ่งห้ามานํกัน
นี่เลขวิ่งเข้ามานำกัน
ครับผม
วิ่งเจ็ดกับวิ่งเก้าเข้ามานำกันนี่นะ
ครับเลขวิ่งปูนี่
นี่เลขวิ่ง
มาตลอดได้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาปูก็เน้นคักศูนย์
บนล่าง
ครับ งวดนี้ศูนย์ปูก็มีอยู่ในชุดในสูตรเนาะปูเนาะ
คัน คันคันปอมันก็สิเป็นไปได้บ่แปดแปดกับเก้าแต่ว่ามาเก้าเก้า
ครับเก้าเก้าที่จริงผมว่าจะหาไว้อยู่ที่ปูพันมือนี่พันหาบ่ได้แล้วเอ้าลอตเตอรี่คนก็ซื้อหลายอยู่ครับเก้าเก้า
นั่นน่ะเออ
นะครับ
ว่ามันเคยออกเก้าเก้ามาทางนี้นะ
เลขท้าย อ่าเลขท้ายเก้าเก้าลอตเตอรี่
เก้าเก้า
ครับ ว่าเบิงมื้อเช้าว่าเบิงน้ำเจลอตเตอรี่กับเลขเบิ้ลกับบ่มีเก้าเก้า
ยังหมดอยู่เนาะ
<coughs> หมดอยู่ครับ เลขเบิ้ลคนก็ซื้ออยู่
หลักเก้าหลักศูนย์ขายดีคักค่ะปู่
อืม
อืมแต่ว่ากับมันขึ้นกับฟันมาได้ปลาขาวนะ
ฝันมาได้ปลาขาวติปู
แม่น
ได้เต็มถุงเลยบ่ปู
เป็นถุงเลยนะถุงใหญ่เลยนะแม่น
ได้เป็นถุงเลย
ได้ปลาขาวปลาป่ามาให้ปลาขาวมาให้
อืม ครับ
แล้วมีแต่ปลาขาวต่อยเลย
ครับ
ค่ะ
ปลาขาวไอ้ต่อยเลยปลาขาวจะทำสามนิ้วสองนิ้วสามสองมือนี่แหละ
โอ้ ครับ
แต่ปลาขาว
ถ้าปลาขาวที่ปู
มันสิบ่เจ็ดแปดยังคืออยู่ดีเนี่ยว่ามันเป็นปลาขาวเนาะ
อืมปูมักเจ็ดแปดพี่น้องปูเน้นคักคือเจ็ดแปดชุดนี้ผมมันมักชุดนี้แล้วปูห้าเจ็ดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าสาม
มันไปได้หมดอืม
นะครับผม อืม ครับเอามาก่อนเที่ยงพี่น้องนะครับเนาะครับ ไม่ให้ปูย่ำให้
ผู้ใดผู้ใดมักสองสามตัวก็ตัดเอานี่นะตัดเอาตัดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเก้าสามศูนย์สามก็ได้คือกันนี่นี่กันคือกันเมื่อตัดมันหลายหลายตัว
ครับปู ครับ อืม นี่ครับถ้ามักตัวนี้ก็คือหาสองเจ็ดนาะปูเนาะ
แมน
ห้าสองเจ็ดนี่ครับศูนย์เก้าสามนี่ก็ตรง
ห้าสองเจ็ด
กับเบาเถาฟันยำอยู่พี่น้องมาตัวเก่า ศูนย์เก้าสามนี่
นี่แหละเลขนี่นี่เลขบนน่ะ
ครับ
เลขบนน่ะ ผมผมมักตัวนี้ล่ะสองหางนี่เลขนี่เลขบนนี่นะ
ครับ สามตัวเนาะปู
นี่ นี่บน
อืมนี่ครับแปดเจ็ดแปดศูนย์เก้าสามปูเน้นคัก
ผมมั่นใจมากนะ ใจ ใจมาก
ครับ
แต่ว่าอันนี้คันคันมามันสิมาล่างขึ้นนี่นะคิดว่าแล้วนะเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยนะจังซี่นะ
ครับ ครับปู
ค่ะปู่
อืม
กับกับเก้าเก้า มาล่าง
เอาปู
อืม
ย้ำตัวที่เน้นคักๆก็คือเจ็ดแปด เก้าเก้า เก้าสาม
เก้าสามนั่นน่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับย้ำปูเน้นคักๆคือเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าสามพี่น้องเลขทูบนี่ปู เลขทูบมาหมดนี่ครับปูว่าจุดทูบได้หกศูนย์แปดนะครับชุดสามตัวเน้นแปดเจ็ดแปดศูนย์เก้าสามนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม
หกศูนย์
ปูฝันดี ฝันว่าได้ปลาขาวเต็มถุงพี่น้อง นะครับ <laughs> ฝันเจ็ดเกิดตีเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วปูว่าเจ็ดแปด นะครับเนาะนี่ครับปูเน้นเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าสาม
คือว่า มัน มันเคยเอามาจังสี่จังสี่จังสี่เด้ใช่ไหมผมว่าจับแปดศูนย์แปด
มันจะบ่มากสิบ่ปู เจ็ดสองเก้าเป็นสิที่ปูอยู่นี่พี่น้องจับอยู่ในตารางปูก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันก็ ที่ตารางก็ได้
ครับจับในตารางปู บ่แน่เลขวิ่งปูเจ็ดกับเก้ามาด้วยกันท่านผู้ชมนะครับเนาะเอากราบขอบคุณขอบคุณปูพี่น้องนะครับเนาะ
รวยเฮงมันเด้อนี่ก็ได้วันนี้ก็ได้
ค่ะสาธุค่ะปู่
สาธุครับผมเนาะพี่น้องปูเน้น
โชคมันเฮงรวย
ครับปูเน้นเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าสามนะท่านผู้ชม
แล้วมีท่งมีท่งบ่นี่นะ
ได้ครับปู
มันมีท่งมานำบ่ท่งมานำบ่ท่ง
ฟันเลยเหรอคะปู่
ฟันเลยครับปู
ฟันแล้วฟันท่งแล้ว
<laughs> ค่ะ
ปูฟันธงครับ
บ่มวนนะ
ค่ะ
ปูอาสาธุครับเลขถูกปูหกศูนย์แปดพี่น้องครับเอาขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขสุขสุขภาพแข็งแรงครับ
ฟันท่งแล้วเด้อ โชคมันโชคมันเด้
ครับสาธุปูอายุมั่นขวัญยืนเฮงๆครับผมสวัสดีครับ
อ